อ่ะตอบโจทย์แล้ว <laughs> สามสิบกว่าองศา เร่งได้เลยนะครับ เวฟเวฟเวฟร้อยสิบไอทำไม remap ไม่ได้ทำไมไม่ตอบโจทย์ลูกค้า <laughs> มันตอบไม่ได้จริงๆอ่าคราวนี้ ลูกค้า ลูกนะลูกของลูกค้าอยากให้ remap ด้วยแต่ผมบอกว่า remap ไม่ได้ทำไมถึง remap ไม่ได้เพราะตัวนี้เขาก็ remap กันทั้งประเทศ <laughs> ทีนี้พ่อบอกว่ามันไม่ตอบโจทย์คือทำมาจากที่อื่นแล้วมันก็ยังขี่ ไม่สนุกขี่ไม่เหมือนเดิมอะ แล้ว เรามาดูกันว่าทำไมถึง remap ไม่ได้ทำไมถึงไม่ตอบโจทย์มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ดูเลย เนี่ย มันจะตอบโจทย์ได้ไงแรงดันอยู่แค่นี้ remap ไปยังไงก็ ท้ายไม่พอ สตาร์ทติดบิดดับ <laughs> ได้แค่นี้จริงๆ <laughs> ถ้าอาการแบบนี้ remap ไปก็ไร้ผล เราต้องแก้ไขให้มันอยู่สภาพเดิมก่อนดีนะคันนี้หัวฉีดยังดี test แล้วได้เก้าสิบกว่าซีซีอ่ะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นที่ปั๊มติ๊ก เพราะมันไม่ถึงหนึ่งบาร์ด้วยซ้ำ ฉะนั้นต้องไปแก้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรอปั๊มติ๊ก แนะนำนะครับถ้าเป็นแบบนี้แนะนำเบิกยกยกปั๊มเลยเบิกแท้ มันก็จะจบ ถ้าอยากจะไปต่ออยากจะ remap อยากจะทำนู่นทำนี่ต่อแต่ถ้าขี่เดิมๆอ่ะอาจจะเปลี่ยนแค่มอเตอร์ได้อ่ะไม่ว่ากันตรงนั้น ก็เดี๋ยวรอปั๊มติ๊กก่อนแล้วว่ามันจะหายไหมอย่าลืมนะครับ เครื่องเย็นติดยากบิดวูบ พอเครื่องร้อนแล้วเริ่มขี่ได้อะเช็คระบบน้ำมันก่อนเลยรอแป๊บหนึ่ง ได้มาแล้วปั๊มติ๊ก ร้อยสิบไอสองพันสิบสี่ตรงรุ่น <laughs> ก่อนอื่น อย่าลืมเปลี่ยนปั๊มติ๊กหรือเปลี่ยนมอเตอร์ก็แล้วแต่เช็คถังน้ำมันด้วย มาดูกัน อย่าลืมนะครับเช็คดูด้วยว่ามีตะกอนมี เศษมีอะไรอยู่ไหมนะครับทำความสะอาดก่อนมิฉะนั้น ขี่ไปขี่ไปเดี๋ยวมันอาจจะเล็ดลอดเข้าไปปั๊มติ๊กไปออกหัวฉีดก็เป็นได้ ฉะนั้นอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน <laughs> จะจนใจเอง มอเตอร์แท้ก็มาเป็นชุดแบบนี้ นะ โอริงหนึ่งตัว อันนี้นอกนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราใส่กัน นี่เราใส่มอเตอร์ เวลาใส่ปั๊มติ๊กแนะนำใส่ทีละข้างนะ ข้างใดข้างหนึ่งก่อน แล้ว ค่อยงัดงัดตังงัดตังงัดตังงัด <laughs> ขันไว้เลยหนึ่งข้างแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ปากแบนก็ได้นะ คราวนี้เราก็ขันแค่เบาๆ ถ้านี้ก็ใช้ปากแบนสองตัวเลยก็ได้นะครับ นี่เราดูก่อนปุ๊บอ่าถ้ามันลงแบบนี้ก็ บางงานนะถ้าเอาดิงยังยังดียังนั่นอ่ะมันลงง่าย แต่อยากทีเดียวเลยอ่ะมันไม่โอเคแบบนี้ดีกว่า นะเอาทีละข้าง เนี่ยเหล็กไม่เด้งก็ถือว่าใช้ได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาวัดดูกันว่า ปั๊ม เบิกอ่ะ มันจะได้สามบาร์จริงไหม อ่า อาจจะไม่ถึงนะครับอาจจะไม่ถึง หลังจากเปลี่ยนปั๊มติ๊กเสร็จมาดูว่าเบิกแท้มันจะได้กี่บาร์ อืมได้สองบาร์เหมือนกัน นี่เบิกศูนย์เลยนะ แล้ว ดูอุณหภูมิ ว่าตอนนี้มันเท่าไหร่อยู่ สามสิบสองนะครับแล้วเราจะสตาร์ทเลยว่าสตาร์ทแล้วบิดได้เลยไหม one two three <laughs> อ่าสตาร์ทแล้ว อ่าบิดได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ สองจุดสอง ประมาณนั้นอ่ะตอบโจทย์แล้ว <laughs> สามสิบกว่าองศา เร่งได้เลยนะครับ <laughs> ทีนี้ คุณจะ remap หรือคุณจะทำอะไร ในเมื่อ ของเดิมมันสมบูรณ์แล้วได้ไม่ว่ากันแต่คิดตังค์นะ <laughs> อันเคสนี้ มอเตอร์ปั๊มติ๊กกลมๆก็ ประมาณ สองพัน ขอค่าน้ำมงน้ำมันบ้าง ค่าเช็คล้างถังอะไรก็เริ่มต้นที่สามร้อยเหมือนเดิม ส่วนถ้าจะ remap ก็คิดตังค์เพิ่มนะไม่เกี่ยวกับเคสนี้อันนี้เอา ให้มันสมบูรณ์ก่อน เอามาฝากเป็น trick เล็กๆถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็พาไป อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ